ค่ะเริ่มต้นนะคะ ถ้าเราอยากให้เห็นฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เราก็พับจากฝั่งนี้นะคะ พับแบบนี้นะคะ พับให้เข้ากึ่งกลาง แล้วก็พับแบบนี้ พับสามเหลี่ยมขึ้นไปนะคะ พับสามเหลี่ยมลงมา แบบนี้นะคะ จากนั้นพับสามเหลี่ยมมาอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่แบบนี้นะคะ จากนั้นเมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็พับเข้ามาแบบนี้นะ นี่ดึงออกมา1ปีกนะคะ นี่เสียบเข้าไปในนี้เลยนะคะ เสียบเข้าไปอีก1แบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปเลย นี่ เราก็จะได้ธนบัตรสามเหลี่ยมนะคะ นี่ สามเหลี่ยมแล้วก็มีเลขนะคะ เห็นไหมคะ โอเค มีเลข9ด้วยนะอันนี้ ใบนี้ พับเหมือนเดิมเลยค่ะ กึ่งกลางนะคะ จากนั้นพับสามเหลี่ยม แบงค์50จะพอดีนะคะ ส่วนแบงค์อื่นๆจะนิดหน่อยนะคะ นี่ แบงค์50จะพอดีเป๊ะเลยนะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปนะ พับตามได้เลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาตัวนี้มาเสียบเข้ากับตรงนี้นะคะ เสียบเข้าไปเลย เราก็จะได้แบบนี้นะ 50 โอเค สวยเนาะ แบงค์50สามเหลี่ยม แบงค์100นะคะ พับมาเลย พับให้เป็นสามเหลี่ยม จากนั้นพับสามเหลี่ยมลงมา นี่ แบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปเลย นี่ ได้สามเหลี่ยมแล้วนะคะ โอเค แบงค์50จะเป็นสามเหลี่ยมสวยสุดเนาะ